Patch นี้ carry ที่ฟาร์มป่าได้จริงๆเนี่ยมีแค่ Fennik กับเอรันดอร์นะ ถ้าอยู่ในเลน carry เนี่ยแทบจะเป็นตัวที่ล้วงยากตัวหนึ่งเลยนะครับ ผมเล่นป่าเนี่ยล้วง Fennik ยากมาก เรียกได้ว่าเป็นตัวตบ assassin เลยนะ ระยะการโจมตีของ skill หนึ่งเนี่ยไกลมาก นอกจากนี้ skill สองยังเป็นอมตะ ถ้าเข้าไปล้วงแล้ว Fennik กดสองทันเนี่ยตัวแตกแน่เลยนะครับ แล้วนี่มัน damage อะไรกันครับเนี่ย skill หนึ่ง skill เดียวอ้อยแตกเลย เกมนี้ก็เป็นการโซโล่ rank นะครับ ก่อนไปดู item ที่ผมใช้เนี่ยมาดู draft ก่อนเลย ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยแพ้ Fennik หมดเลยนะครับ มีแค่ อาร์ โอ อี นะครับที่จะต้องใช้เชิงหนาหน่อย เกมนี้ก็เป็นการกดโซโล่แรงนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ช่องเราเนี่ยจะถึง หนึ่งแสน subscribe แล้ว ก็อยู่กับ โฟร์เยส นะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนการเดินเกมของ Fennik ป่านะ rune item พลังแฝงก็ตามนี้เลย ผมจะไปเร็วหน่อยนะ จะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นหาเงินนะ เริ่มที่ blue buff นะครับ อัพ skill หนึ่งนะ แล้วก็กด skill หนึ่งใส่กดตีนะครับ พอครบสี่ stack เนี่ยก็จะทำให้ stack หนึ่งเนี่ยระเบิดนะ ก็เป็นตัวที่ฟาร์มไวตัวหนึ่งเลย passive ของ Fennik เนี่ยสามารถเปิดฮีโร่ศัตรูในระยะได้นะครับ ก็สามารถเดินแหลมได้เลยนะ แล้วก็สังเกต minimap ดีๆนะครับ ถ้ามีฮีโร่ดักพุ่มหรือว่ามีฮีโร่ที่หายตัวเข้ามาเนี่ย Fennik จะมองเห็นนะ มันก็เลยกลายเป็นตัวที่แก้เคนแก้วูคองอะไรพวกนี้ได้ดีเลยนะครับ แก้คลิกซิกได้ดีด้วย สามารถกะจังหวะ skill สองกดหลบได้เลยนะ เป็นฮีโร่ที่ล้วงยากตัวหนึ่งเลย เวลาที่ผมเล่น Fennik ป่าเจออ้อยหรือว่าเจอคีล่าเนี่ยจะไม่ค่อยกลัวอ้อยนะ แต่ว่าจะไม่ชอบคีล่ามากกว่านะครับ เพราะว่าคีล่าเนี่ยมันกะ combo ได้สองรอบนะ เกมนี้ผมใช้เป็นโบเคนนะครับ เลือกใช้ได้สองอย่างนะ โบเคนเนี่ยจะเจาะตัวบางแรง แต่ว่า ลองกินุสเนี่ยก็จะแรงกับ tank กับ fighter นะครับ แล้วก็ skill สองเนี่ยมาบ่อยนะ เพราะว่าลองกินุสเนี่ยมีลด cooldown ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ทำให้ปา skill หนึ่งโจมตีบ่อย กด skill สองหลบได้บ่อยขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ย โบเคนยังไงก็คุ้มกว่านะ เน้นแรงไปเลย ชุดเดียวก็ตายแล้วนะครับ ไม่ต้อง skill ซ้ำนะ มังกรเกิดก็มามังกรนะครับ ช่วงต้นเกมเนี่ยมังกรจะสำคัญกว่า Dark Slayer นะ เป็นไปได้เนี่ยอย่าเอา Dark นะครับ เอามังกรนะ Dark Slayer ข้อเสียหนึ่งก็คือเวลาที่เราได้ Dark เนี่ย แล้วโดนกดเลนเนี่ย Vanguard เนี่ยจะเคลียร์ wave หมดนะทำให้เราเนี่ยไม่ได้เงินนะครับ ตรงนี้เนี่ยหลายคนยังเข้าใจผิดอยู่นะ Dark Slayer เนี่ยจะไปสำคัญก็ต่อเมื่อ แปด นาทีเลยนะครับ แปด นาทีเนี่ยจะเป็น Dark Slayer ที่ปล่อยล้างเลนได้นะ อันนั้นเนี่ย เป็น Dark ที่ช่วยเราทำเกมได้ละ แต่ว่าช่วงต้นเกมที่ต้องใช้เงินเนี่ย แนะนำให้เอามังกรนะ ถ้าเราฟาร์มเร็วขึ้นไอเทมชิ้นต่อไปก็มาเร็วขึ้นนะ ก็ปล่อยเขาเอาไปนะครับ Dark Slayer ไม่มีคนโซนนะ เลนบนนี่น่าจะโดนหนักเลยนะครับ เป็นแก๊กแวนนะ รับมือยากนะครับ ก็พอเข้าใจเพื่อนนะ ตรงนี้รอฟอร์เรนนิดนึงนะครับ มาแท็กเขาได้นะ แต่ว่าอย่าเคลียร์ wave เขานะครับ ไม่ดีนะ เพื่อนก็ต้องใช้เงินเหมือนกัน เกมนี้ผมใช้เป็นรองเท้าตีเร็วเลยนะ เพราะว่ามั่นใจ skill สองนะครับ กาจังหวะกดสองหลบเอาดีๆ บอกได้เลยว่าถ้าดูจนจบเกมเนี่ย ดูการเดินเกมเนี่ยใช้ได้แน่นอนนะ เอาไปเล่นตามเนี่ยปั๊มดาวได้เลยนะครับ ผมก็จะมาดักที่พุ่มนี้นะ ถ้าเมจเขาเดินมาเคลียร์กลางเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะโดนนะ ถ้าฝั่งเขาฝืนเล่นเข้าไปในป้อมเราเราปิดหลังเลยนะครับ ฝั่งเรามาสี่นะ ได้เปรียบอยู่แล้ว ไม่ตายเฉยเลยครับ แก๊กนิดเดียวนะ เสียสจวตไป แล้วเลนบนฝั่งเขามาเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอาบูก่อนนะ แล้วค่อยไปรับเพื่อนนะครับ เมจยกสวยมากนะ อย่างที่รอดยากครับวีล่า จากนั้นรับเลนกลางนะครับ ฝั่งเขาเป็นไฮยาเตะ ออฟเลนนะ ช่วงนี้เนี่ยฮายา ออฟเลนค่อนข้างฮิตนะครับ เห็นว่าเอามาแก้ยีน่าแก้ฟอร์เรนนะ แต่ว่า จริงๆมันแก้ยากอยู่นะ ต้องหาเงินเยอะเลยนะครับ ยังไงก็ตายนะครับ สาม stack สี่ stack เนี่ยแรงมาก ตีให้ได้ประมาณ สามสี่ ทีนะ แล้วเวทเลยครับ ตอนนี้ไอเทมเราเริ่มมาแล้ว ฮายาก็โดนฟอร์เรนไปนะ เรารีบฟาร์มเลยนะครับ วน timing เร็วๆเลย ฟาร์มหมดป่าเร็วก็ออกไปเล่นเร็วนะ แล้ว ออฟเลนเราได้ป้อมล่างมา Wave กลางต่อเลยนะครับ ก่อนจะเคลียร์ก็รอ mage นิดนึง object ต่อเลย อย่างที่บอกนะผมจะเน้นไปที่มังกรนะครับ ช่วงก่อน แปด นาที เพื่อนๆก็ไปปรับใช้ได้นะ โซลิเวอร์มาแล้วครับ บางทีผมก็ข้ามขั้นตอนไปนิดนึงนะ อาจจะออกชิ้นเล็กชิ้นน้อยก่อนที่มันคุ้มกว่านะ ใครดูจบก็ได้สาระไป แต่ว่าไอเทมรวมเนี่ยผมขึ้นให้อยู่ละ กา skill สองหลบนะครับ เห็นไหมครับว่า skill สองเนี่ยหลบจุ๊บได้นะ ก็เป็น triple kill สวยๆไปนะครับ รอ wave มาแล้วก็เอาป้อมบนนะ ฝั่งเขามาอีกสองนะ roam กับ carry เขาเกิดแล้วนะ ต้องรับกลางนะครับ ไม่งั้นป้อมกลางแตก นี่แหละครับ ข้อดีนะ สามารถกด skill สองหลบได้ จากนั้นก็เอา Dark Slayer ได้นะครับ สอง object ได้นะ ถ้าฝั่งเขาไม่มาโซน แต่ว่าพยายามอย่าใช้ ulti นะ เวลา object บางทีฝั่งเขามาซ้อนนะ ต้องใช้เข้า fight นะครับ ได้แก๊กมานะ แต่ถ้าฝั่งเขาไม่มาโซนไม่มาป่วนเราเนี่ย เราก็ใช้ ulti เอา object เร็วไปเลยก็ได้นะ เช่นฝั่งเขาเนี่ยโผล่เลนอื่นหมดเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้เลยได้ แต่ถ้าฝั่งเขาเงียบๆมืดๆเนี่ย ก็อาจจะมาขโมย object เราได้นะ มาลัด object เรานั่นเอง ต้องใช้สัญชาตญาณนิดนึงนะ แล้วก็อ่าน map ให้เป็นนะครับ พยายามเช็คตลอดนะว่าฝั่งเขาอยู่บนกี่ตัวอยู่ล่างกี่ตัวนะ ตอนนี้เนี่ยเงินเรานำโด่งเลยนะครับ เป็น Dark Slayer แปด นาทีนะ เห็นไหมครับว่าลูเมีย ulti ฝั่งเขาโผล่กลางหมดเลยนะ ตรงนี้เราเปิดเร็วได้เลย เกมนำมากครับตอนนี้ จากนั้นก็มาฟาร์มบน timing ตามปกติเลยนะครับ ฟาร์ม blue ฟาร์ม red นะ เอา blue เสร็จก็เอาตัวเล็กต่อ แล้วก็เข้าเลสนะครับ ผมจะปล่อย dark ที่เลนบนนะ แผ่นนี้มันกดปล่อย dark ยากนะ ไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่า กดโคตรยากเลยตอนแรกนึกว่ามือถือพังนะ บางทีก็กดติดบางทีก็กดไม่ติดนะครับ พักหลังๆมาเนี่ย เจอ buff ค่อนข้างเยอะเลยนะ skill หนึ่งแล้วก็ตีธรรมดาเลยนะครับ ตัวแตกเลยนะครับ อ้อย ฟาร์มเร็วมากครับ Fennik patch นี้เวลสิบสี่แล้วนะ เจ็ด kill นะครับใน เก้า นาที Legendary นะ ผมจะปา skill หนึ่งใส่รถถังนะ อย่างที่บอกนะครับ ผมจะไม่บอกข้อมูลทีเดียวนะ ก็จะเดินเกมไปบอกไปนะครับ ใครที่ดูจนจบคลิปเนี่ยก็จะได้สาระเต็มๆเลย อย่างนี้รอดยากครับไฮยาเตะแรงมาก ฝั่งเราก็ได้ป้อมบนมานะ อ้อยเจ็บมากครับ ตอนนี้ก็ได้ดาบแดงแล้วนะ นี่ขนาดยังไม่ได้ดาบแดงนะครับ ตอนแรกนี่อ้อยชุดเดียวแตกเลย เรียกได้ว่าเวอร์เลยนะครับ damage wave ไม่ดันหรือว่าไม่มีอะไรให้ทำเนี่ยก็กลับมาฟาร์มนะ อย่าปล่อยให้เวลาเสียเปล่านะครับ บาง item เนี่ยผมก็เจาะข้ามไปนิดนึงนะ เช่นเกมนี้เนี่ยผมจะออกแค่โซลิเวอร์ชิ้นเล็กนะครับ แล้วก็ขึ้นไปรองเท้าโบเคนค่อยกลับมาออกโซลิเวอร์ชิ้นเต็มนะ ใครที่ดูจนจบเกมเนี่ยก็ได้ไปนะครับตรงนี้ หรือว่าใครที่ดูแค่ item ต้นเกมแล้วดูไม่จบเกมเนี่ยก็ไปออกโซลิเวอร์ชิ้นแรกมันก็ไม่แรงนะ เพราะว่าเฟนิกซ์มันอยู่ที่การเจาะเกราะนะครับ จากนั้นค่อยออก damage เสริม แล้วตรงนี้ mage โดนครับ ก็แลกอ้อยมาได้ ตรงนี้เราเลือกได้นะว่าจะ fight หรือว่าจะเอา Dark Slayer แต่ว่าผมก็เลือก Dark Slayer อยู่แล้วนะครับ รอ mage เกิดด้วยนะ แล้วฝั่งเขาก็ไม่มีอ้อยด้วย skill หนึ่ง ulti ยัดไปเลยนะครับ จากนั้นก็ set item ไว้นะ ผมก็จะสับเป็นเคียวนะครับ สิบนาทีนะ item เต็มแล้วครับ ตอนนี้ ฟาร์มโคตรเร็ว ให้เพื่อนดัน wave กลางมานะ ตอนนี้ต้องเซตสามทางนะครับ สจวตโดนดูดแทนเฉยเลย เอวไม่หวานเลยนะ สจวตเรา ถึงว่าต้นเกมโดนดึงทั้งเกมเลย ตรงนี้น่าจะขึ้นยากแล้วนะครับ เพื่อนเราตายสองนะ ได้อ้อยมานะครับ มีดาบฟ้านะ อย่างนี้รอดยากครับแวน ตอนนี้เรายังไม่เสียเคียวนะครับ แวนบอกงงเลยนะ ก็มีก่อเกิดไง ตายยากหน่อยนะครับ โทษที ถ้าไม่มีไอเทมผมก็ไม่กล้าเล่นนะเมื่อกี้ แต่ว่ามีก่อเกิดนะครับ ก็เลยกล้าเล่นสุดนะ อันนี้เนี่ยถ้าเราเจอฝั่งตรงข้ามเล่นเยอะไป หรือว่าฝั่งตรงข้ามเขาแหลมแปลกๆ ทั้งๆที่เชิงหนามาทั้งเกมเนี่ย ก็ประเมินไว้เลยนะครับ มีไอเทมครบไม่ก็เงินเยอะมากนะ เช็คเงินก่อนเลยนะครับ อันดับแรกแล้วก็อันดับที่สองเนี่ย คิดไว้เลยว่าฝั่งเขาเนี่ยมีตัวซ้อนนะครับ ทำไมกล้าเล่นแปลกๆจังหวะนี้อะไรประมาณนี้นะ แสดงว่ามีตัวซ้อนไม่ก็มีเงินสับของพอนะ ยิ่งช่วง late game เนี่ยต้องคอยสังเกตนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะเสียเชิงแล้วก็ ถ้าเราพลาดตายเนี่ยจังหวะสำคัญมันเสียก๊อตเสียอะไรหลายๆอย่างนะ มันจะนำไปสู่การจบบ้านได้เลยนะครับ เรารอ God Slayer เกิดนะ สี่สิบวินะครับ ระหว่างนี้ก็ทำ wave รอ ตอนนี้เรายังเหลือเคียวนะ ผมก็จะมาหาดักนะครับ พยายามเดินหาเลยนะ แล้วเจออ้อยนะครับ เสียตีไป ให้เพื่อนลุมเอานะ แล้วก็ทำเว็บแบบสบายใจเลย ตอนนี้ก็สี่ต่อห้าแล้วนะครับ เทนเข้าสวย หูแล้วโดนจุ๊บนะ เสียเคียวไปนะครับ จังหวะนี้ แล้วระหว่างรอเกิดเนี่ยเพื่อนเล่นสวยนะครับ ได้แวนมานะ แล้วฟอร์เรนลำสุดเลย จากนั้นก็ได้แก๊กมาด้วยนะ ตอนนี้ก่อเกิดผมก็มาพอดีนะครับ และไฟสุดท้ายสจวตเล่นสวยครับ เก็บ double kill แล้วก็ได้ god มานะ แล้วก็ทำ wave ล่างไปเลย มีเงิน สามพัน นะครับ สับของได้สองชิ้นนะ เพราะว่าตอนนี้เราเซตกดแข่งไม่ได้นะครับ มันทับกับดาบฟ้านะ ก็อาจจะกดได้นะครับ แต่ว่าต้องใช้ความเร็วนิดนึง บางทีมันไม่ทันนะ แค่เราเสียกอเกิดเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็รอสตาร์ทแล้วละ เกมนี้ก็จบไปนะครับ ชนะต่อเนื่อง สิบเอ็ด ครั้งเลยนะ ดูคะแนนดูสกอร์ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าคลิปเนี่ยมันตัดไปตอนนี้นะ ไม่รู้ว่าเมมเต็มหรือว่าผมไปเผลอกดหยุดนะครับ เอาเป็นว่าก็ได้ดูจนจบเกมแล้วกัน ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็สามารถย้อนดูการเดินเกมได้นะ เกมนี้เนี่ยผมตั้งใจทำมากเลยนะครับ เป็น timing ที่ถือว่าโอเคมาก เพราะว่าฟาร์มเร็วแล้วก็รวยมากเลยนะ สิบ นาทีต้นๆเนี่ยผมไอเทมเต็มแล้วนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ